สวัสดีครับท่านผู้ฟังและพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ เรากำลังศึกษาหนังสือที่มีชื่อว่า ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ผ่านโปรแกรมศึกษาพระคัมภีร์ The Word นะครับ และขณะนี้เรากำลังศึกษาวัตถุประสงค์ที่ 3 ซึ่งมีชื่อว่าคุณถูกสร้างให้เป็นเหมือนกับพระคริสต์ และในวันนี้เป็นวันที่ 23 เราจะมาศึกษาในหัวข้อที่มีชื่อว่า เราเติบโตได้อย่างไร เราจะเติบโตได้อย่างไรเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการตัดสินใจเชื่อไว้วางใจพระเยซูและติดตามพระองค์นะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 15 พระวจนะพระเจ้าได้บันทึกเอาไว้ว่า พระเจ้าประสงค์ให้เราเติบโต เป็นเหมือนพระคริสต์ในทุกๆด้าน และเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 14 ฉบับประชานิยม ก็ได้บันทึกเอาไว้ว่า แล้วเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าต้องการให้คุณเติบโตขึ้นในความเชื่อ เป้าหมายที่พระบิดาในสวรรค์มีไว้สำหรับคุณก็คือการเติบโตและพัฒนาลักษณะนิสัยของพระเยซูคริสต์ แต่น่าเศร้าที่คริสเตียนนับล้านอายุมากขึ้น แต่ไม่ได้เติบโตขึ้นในด้านจิตวิญญาณหรือในด้านความเชื่อนะครับ พวกเขาติดกับดักหรือติดโลมอยู่ในสภาพทารกฝ่ายวิญญาณตลอดไป โดยยังคงใส่ผ้าอ้อม และถุงเท้าทารก สาเหตุที่พวกเขาไม่เคยตั้งใจที่จะเติบโตนั่นคือสาเหตุหลักที่ทำให้เขาเองนั้นยังเป็นเหมือนกับเฒ่าทารกในฝ่ายวิญญาณ การเติบโตฝ่ายวิญญาณไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่จะต้องอาศัยความตั้งใจที่จะอุทิศตัว คุณต้องมีความรู้สึกอยากเติบโต มีความปรารถนาที่อยากจะเติบโตในความเชื่อ หรือเติบโตในฝ่ายวิญญาณ คุณต้องตัดสินใจที่จะเติบโต ออกแรงเพื่อจะเติบโต และเพียรพยายามที่จะเติบโต การเป็นสาวก หรือกระบวนการแห่งการเป็นเหมือนกับพระคริสต์นั้น เริ่มต้นด้วยการตัดสินใจ พระเยซูทรงเรียกเราและเราตอบสนอง พระองค์จึงตรัสเรียกเขาว่าตามเรามาเถิด มัทธิวก็ลุกขึ้นตามพระเยซูไป ข้อความนี้ได้ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 9 ข้อที่ 9 ฉบับประชานิยมนะครับ เมื่อสาวกพวกแรกตัดสินใจที่จะติดตามพระเยซู พวกเขาไม่ได้เข้าใจทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนั้น พวกเขาเพียงแต่ตอบสนองต่อคำเชื้อเชิญของพระเยซู ซึ่งนั่นก็คือทั้งหมดที่คุณจำเป็นต้องทำเพื่อจะเริ่มต้น นั่นคือตัดสินใจที่จะเป็นสาวก ไม่มีสิ่งใดสามารถหล่อหลอมชีวิตของคุณได้มากเท่ากับการที่คุณตัดสินใจอุทิศชีวิตเพื่อบางสิ่งบางอย่าง การอุทิศตัวสามารถพัฒนาหรือทำลายตัวคุณก็ได้ แต่มันจะเป็นตัวกำหนดชีวิตของคุณ ถ้าคุณบอกผมว่าคุณกำลังอุทิศทุ่มเทเพื่อสิ่งใด ผมก็จะสามารถบอกคุณได้ว่าคุณจะเป็นอย่างไรในอีก 20 ปีข้างหน้า เพราะเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนสิ่งที่เราอุทิศตัวให้กับสิ่งนั้น เรื่องการอุทิศตัวนี้ คนส่วนใหญ่พลาดจากพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเขา หลายคนกลัวการอุทิศตัวเพื่อบางสิ่งบางอย่าง จึงใช้ชีวิตปล่อยปละละเลยไปเรื่อยๆ บางคนก็อุทิศตัวแบบสองฝักสองฝ่ายเหยียบเรือสองแคมให้กับค่านิยมที่ขัดแย้งกันเอง ซึ่งจะนำไปสู่ความผิดหวัง และการมีชีวิตแบบเหยียบเรือสองแคมนั้น บางคนอุทิศทั้งชีวิตให้กับเป้าหมายในฝ่ายโลก เช่นการเป็นเศรษฐี การมีชื่อเสียง และลงเอยด้วยความผิดหวังและความขมขื่น การตัดสินใจเลือกทุกครั้ง ล้วนมีผลสืบเนื่องนิรันดร์ ดังนั้นคุณควรเลือกอย่างชาญฉลาด เปโตรได้เตือนเราทั้งหลายว่า ก็เมื่อทุกสิ่งจะถูกทำลายล้างไปเช่นนี้ ท่านควรจะเป็นคนเช่นใดเล่า ท่านควรจะดำเนินชีวิตให้ดี และอุทิศชีวิตแด่พระเจ้า พระธรรม2เปโตรบทที่3ข้อ11ฉบับประชานิยมนะครับ งานของพระเจ้าและงานของคุณ การเป็นเหมือนพระคริสต์คือผลของการตัดสินใจเลือกเหมือน พระเยซูคริสต์ และพึ่งพาพระวิญญาณของพระองค์ ที่จะช่วยให้คุณทำตาม การตัดสินใจนั้นได้สำเร็จ เมื่อคุณตัดสินใจที่จะจริงจังกับการเป็นเหมือนพระคริสต์ คุณก็ต้องเริ่มต้น ประพฤติแตกต่างจากเดิม คุณจำเป็นต้องทิ้งกิจวัตรเดิมๆบางอย่าง ฝึกอุปนิสัยบางอย่าง และตั้งใจเปลี่ยนวิธีคิด คุณสามารถมั่นใจได้ว่า พระวิญญาณจะทรงช่วยคุณในการเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้ พระคัมภีร์กล่าวว่า จงประพฤติจนบรรลุถึงความรอดของท่านทั้งหลายด้วยความกลัวและตัวสั่น เพราะพระเจ้า เป็นผู้ทรงทำการอยู่ภายในพวกท่าน ให้ท่านมีความประสงค์และมีความสามารถ ทำตามชอบพระทัยของพระองค์ ฟิลิปปีบทที่2ข้อ12ถึง13พระคัมภีร์ข้อนี้แสดงให้เห็นสองส่วนของการเติบโตฝ่ายวิญญาณคือ ประพฤติ และทำการอยู่ภายใน ประพฤติคือความรับผิดชอบของคุณ และทำการอยู่ภายในเป็นบทบาทของพระเจ้า การเติบโตฝ่ายวิญญาณนั้น เป็นความพยายามร่วมกันของคุณกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณของพระเจ้าทรงทำงานร่วมกับเรา ไม่ใช่เพียงแต่ทำงานในเรา พระวจนะที่เขียนถึงผู้เชื่อข้อนี้ ไม่เกี่ยวกับวิธีที่จะรับความรอดแต่อย่างใด แต่เป็นเรื่องวิธีที่จะเติบโต ข้อนี้ไม่ได้กล่าวว่าประพฤติเพื่อ จะได้รับความรอด เพราะคุณไม่สามารถเพิ่มเติมสิ่งใดเข้าไปในสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำแล้ว คำในภาษาอังกฤษที่แปลว่าประพฤติในข้อนี้ เป็นคำเดียวกับที่ใช้พูดถึงการออกกำลังกาย เวลาที่คุณออกกำลังกายคุณทำเพื่อพัฒนาร่างกาย ไม่ใช่เพื่อจะได้รับร่างกาย คำเดียวกันนี้ในภาษาอังกฤษยังใช้พูดถึงการต่อภาพจิ๊กซอว์และการทำนา เวลาคุณต่อจิ๊กซอว์คุณก็จะมีชิ้นส่วนทุกชิ้นอยู่แล้ว งานของคุณคือเอามันมาประกอบเข้าด้วยกัน ชาวนาทำนาไม่ใช่เพื่อจะได้ผืนนา แต่เพื่อพัฒนาผืนนาที่พวกเขามีอยู่แล้ว พระเจ้าได้ทรงประทานชีวิตใหม่แก่คุณแล้ว เวลานี้คุณต้องรับผิดชอบที่จะพัฒนาชีวิตนั้น ด้วยความกลัวและตัวสั่น นั่นหมายความว่าคุณต้องจริงจังกับการเติบโตฝ่ายวิญญาณ เมื่อใครก็ตามเฉยเมยต่อการเติบโตฝ่ายวิญญาณ นั่นก็แสดงว่าเขาไม่เข้าใจถึงผลที่จะตามมาในนิรันดร์กาล ตามที่เราเห็นในบทที่ 4 และบทที่ 5 เปลี่ยนคันบังคับอัตโนมัติ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิด เบื้องหลังของทุกสิ่งที่คุณทำคือความคิด ทุกพฤติกรรมมีแรงจูงใจมาจากความเชื่อ และทุกการกระทำล้วนถูกกระตุ้นโดยทัศนคติ พระเจ้าทรงเปิดเผยสิ่งนี้มานานนับพันปีก่อนที่นักจิตวิทยาจะเข้าใจเรื่องนี้ จงระวังว่าท่านคิดอย่างไร เพราะชีวิตถูกหล่อหลอมโดยความคิด สุภาษิตบทที่ 4 ข้อ 23 ลองนึกถึงภาพการนั่งเรือเร็วบนทะเลสาบ โดยใช้คันบังคับอัตโนมัติตั้งให้มุ่งไปทางทิศตะวันออก ถ้าคุณตัดสินใจวกกลับและมุ่งไปทางตะวันตก คุณก็มีสองวิธีที่จะเปลี่ยนทิศทางของเรือ วิธีแรกคือจับพวงมาลัยให้แน่น และบังคับมัน ด้วยแรงกายให้มุ่งไปยังทิศตรงข้ามกับที่มันถูกตั้งไว้ คุณสามารถเอาชนะคันบังคับอัตโนมัติได้ด้วยความตั้งใจ แต่คุณก็จะรู้สึกถึงแรงต้านตลอดเวลา แขนของคุณจะล้าในที่สุด คุณจะปล่อยพวงมาลัย แล้วเรือก็จะมุ่งไปทางทิศตะวันออกทันที คือไปตามทางที่มันถูกกำหนดไว้ภายใน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อคุณพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณด้วยความตั้งใจ คุณพูดว่า ผมจะบังคับตัวเองให้กินน้อยลง ออกกำลังกายมากขึ้น หยุดทำตัวไม่มีระเบียบ และมาสาย ใช่ครับ ความตั้งใจสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระยะสั้นๆได้ แต่มันจะสร้างแรงต้านตลอดเวลา เพราะว่าคุณไม่ได้จัดการกับรากเหง้าของปัญหา การเปลี่ยนแปลงนั้นจึงรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ ดังนั้นในที่สุด คุณก็จะเลิกทำ เลิกควบคุมอาหารและหยุดออกกำลังกาย คุณจะหวนกลับไปสู่วิถีเดิมๆของคุณอย่างรวดเร็ว แต่ยังมีวิธีที่ดีกว่าและง่ายกว่านั่นคือการเปลี่ยนคันบังคับอัตโนมัติ ซึ่งก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า จงให้พระเจ้ากระทำให้ท่านเป็นคนใหม่ ให้พระองค์เปลี่ยนแปลงจิตใจท่านอย่างสิ้นเชิง ในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 ฉบับประชานิยม ก้าวแรกของคุณในการเติบโตฝ่ายวิญญาณคือการเริ่มต้นเปลี่ยนวิธีคิด การเปลี่ยนแปลง ล้วนเริ่มต้นที่ความคิดของคุณก่อนเสมอ วิธีคิดของคุณจะกำหนดวิธีที่คุณรู้สึก และวิธีที่คุณรู้สึกจะมีอิทธิพลต่อวิธีที่คุณประพฤติ อาจารย์เปาโลกล่าวว่า ท่านจะต้องให้พระเจ้าประทานความคิดจิตใจให้ใหม่ทั้งหมด พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 23 ฉบับประชานิยมนะครับ ถ้าจะเป็นเหมือนพระคริสต์ คุณก็ต้องพัฒนาจิตใจที่เหมือนกับพระคริสต์ พระคัมภีร์ใหม่เรียกการเปลี่ยนแปลงทางความคิดแบบนี้ว่าการกลับใจใหม่ ซึ่งในภาษากรีกมีความหมายตามตัวอักษรว่าการเปลี่ยนแปลง ความคิดหรือการเปลี่ยนความคิด คุณกลับใจใหม่ เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิด โดยรับเอาวิธีคิดแบบพระเจ้า ทั้งที่เกี่ยวกับตัวคุณเอง เกี่ยวกับความบาป เกี่ยวกับพระเจ้า คนอื่น ชีวิต อนาคตของคุณและทุกๆสิ่ง คุณรับเอาทัศนคติ และมุมมองของพระคริสต์เข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ แทนที่จะคิดแบบเดิมๆ เอามุมมองความคิดแบบพระคัมภีร์แบบพระคริสต์เข้ามาในชีวิตของคุณ สิ่งนี้เราเรียกว่าการกลับใจใหม่ เราได้รับคำสั่งให้คิดแบบเดียวกับพระคริสต์ ที่พระองค์ทรงคิด พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 5 ในฉบับอ่านเข้าใจง่าย ซึ่งการทำเช่นนี้มีอยู่สองส่วน ส่วนแรกของการเปลี่ยนแปลงทางความคิด นั่นก็คือการเลิกคิดแบบไม่เป็นผู้ใหญ่ คือความคิดที่เห็นแก่ตัว และหาประโยชน์ใส่ตัว พระคัมภีร์กล่าวว่าเลิกคิดแบบเด็กๆเสียเถิด ในเรื่องความชั่ว จงเป็นทารก และในด้านความคิด จงเป็นผู้ใหญ่ พระธรรม1โครินธ์บทที่ 14 ข้อที่ 20 ฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย โดยธรรมชาติแล้ว ทารกมีความเห็นแก่ตัวทุกอย่าง พวกเขาคิดถึงแต่ตัวเอง และความต้องการของตัวเอง และไม่สามารถให้อะไรกับใครได้ ทำได้แต่รับอย่างเดียวเท่านั้น นั่นคือความคิดที่ไม่เป็นผู้ใหญ่ น่าเสียดายที่หลายคนไม่เคยเติบโต เกิน กว่าความคิดเช่นนี้ พระคัมภีร์กล่าวว่า ความคิดที่เห็นแก่ตัว คือที่มาของพฤติกรรมที่เป็นความบาป ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 5 ได้บันทึกเอาไว้ว่า คนเหล่านั้นที่ดำเนินชีวิตตามตัวตนที่บาปหนา ก็คิดถึงแต่สิ่งที่ตัวตน บาปหนาของเขาต้องการ ส่วนที่สองของการคิดอย่างพระเยซูก็คือการเริ่มต้น คิดแบบ ผู้ใหญ่ หรือการเริ่มต้นที่คิดอย่างผู้ใหญ่นั่นเอง ซึ่งจดจ่อที่คนอื่น จดจ่อที่ผู้อื่น ไม่ใช่ตัวคุณเอง ในพระคัมภีร์บทที่อาจารย์เปาโลพูดถึงความรัก ไว้อย่างยิ่งใหญ่ท่านได้สรุปว่าการคิดถึงคนอื่นเป็นเครื่องหมายของความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็ก ใช้เหตุผลอย่างเด็ก และครั้นเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าก็ทิ้งวิถีทางอย่างเด็กไว้เบื้องหลัง 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 11 ฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย ทุกวันนี้หลายคนคิดว่า ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั้นวัดจากปริมาณความรู้ ที่มีความรู้ความเข้าใจในพระคัมภีร์ และหลักข้อเชื่อที่คุณรู้ ความรู้เป็นมาตรวัดอย่างหนึ่งของความเป็นผู้ใหญ่ก็จริง แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ชีวิตคริสเตียน ไม่ได้มีแค่หลักข้อเชื่อและความเชื่อมั่น แต่ยังรวมไปถึงความประพฤติและลักษณะนิสัย การกระทำของเราต้องสอดคล้องกับหลักข้อเชื่อของเรา และความเชื่อของเราต้องมีความประพฤติที่เหมือนกับพระคริสต์เป็นผู้ที่สนับสนุนหรือหนุนหลังเราอยู่นั่นเอง ความเชื่อคริสเตียนไม่ใช่ ศาสนาหรือปรัชญา แต่เป็นความสัมพันธ์และวิถีชีวิต และแก่นของวิถีชีวิตนั้นคือการคิดถึงคนอื่นเหมือนอย่างที่พระเยซูได้ทรงคิด แทนที่จะคิดถึงแต่ตัวเอง พระคัมภีร์กล่าวว่า เราควรคิดถึงผลประโยชน์ ของพวกเขา และพยายามช่วยเขาโดยทำสิ่งที่พวกเขาพอใจ แม้แต่พระคริสต์ ก็มิได้พยายามทำให้ พระองค์เองพอพระทัย พระธรรมโรมบทที่ 15 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 3 การคิดถึงคนอื่นคือหัวใจของการเป็นเหมือนพระคริสต์ และเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของการเติบโตฝ่ายวิญญาณ การคิดเช่นนี้เป็นสิ่งที่ฝืนธรรมชาติ ทวนกระแส หายาก และทำยาก ยังดีที่เรามีความช่วยเหลือก็คือ พระเจ้าได้ทรงประทานพระวิญญาณของพระองค์แก่เรา นี่คือสาเหตุที่เรา คิดไม่เหมือนคนในโลกนี้ พระธรรม โครินธ์บทที่ 2 ข้อที่ 12 ในบทต่อๆไป เราจะดูอุปกรณ์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงใช้ เพื่อช่วยให้เราเติบโตนะครับ และนี่คือสาระสำคัญของวันที่ 23 ให้เรามาคิดถึงวัตถุประสงค์ด้วยกันนะครับ คิดถึงวัตถุประสงค์ของเราทุกคน ที่พระองค์ทรงมีต่อเรา ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ การเริ่มต้นเติบโตนั้น ไม่มีคำว่าสายเกินไป ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเราสามารถที่จะเริ่มต้น ที่จะเติบโต ในพระคริสต์ได้ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อ 2 จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบ พระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม คำถามสำหรับการพิจารณา มีเรื่องใด ที่ฉันจำเป็นต้องหยุดคิด ตามแบบของตัวเอง และเริ่มต้น ที่จะคิดเหมือนพระเจ้า คำถามตรงนี้สำคัญนะครับพี่น้องครับ มีเรื่องใดบ้างครับ ที่ตัวเราจำเป็นต้องหยุดคิด ตาม แบบของตัวเองหมายความว่า เราอาจจะมีมุมมองความคิด ตามความเข้าใจของตัวเองตามมุมมองความคิดของตัวเอง และความคิด หรือมุมมองที่เราคิดอยู่นั้นทัศนคติที่เราเป็นอยู่นั้นขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้า มีวิธีคิดอะไรบ้างครับ ค่านิยมอะไรบ้าง ความคิดอะไรบ้างที่ไม่ถูกต้อง และเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และให้เราเริ่มต้นที่จะคิดแบบพระเจ้าตั้งแต่วันนี้มีอะไรบ้างครับที่เราจะเปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ และ ข้อความสำคัญในวันนี้ เราจะเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนสิ่งที่เราอุทิศตัวให้ เราอุทิศ ชีวิตของเราให้กับสิ่งใดครับ ถ้าเราปรับ มุมมองทัศนคติเห็นความสำคัญ ในเรื่องนั้นๆ สิ่งที่เราเองให้ความสำคัญ เพราะมุมมองความคิดเราเปลี่ยน เราก็จะทำจนกลายเป็นวิถีชีวิตไม่ฝืน เหมือนกับตัวอย่างเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับที่เราพยายามออกกำลังกายพยายามลดน้ำหนัก เราทำอาจจะมีแรงจูงใจที่พยายามฝืนด้วยชั่วคราว วิธีคิดของคุณ จะกำหนดวิธีที่คุณรู้สึก และวิธีที่คุณรู้สึก จะมีอิทธิพลต่อวิธีที่คุณประพฤติปฏิบัติ สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ ซึ่ง ในพระธรรมฟิลิปปีเองก็สอนเกี่ยวกับ เมนูความคิดให้กับเรา จำเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องที่เราจะต้อง ฝึกที่จะพัฒนาความคิดของเราให้ มีความคิดเป็นแบบเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์หรือแบบเดียวตาม แบบพระคัมภีร์ การที่เราฝึกวิธีคิดวันละเล็กวันละน้อย ให้เป็นเหมือนกับพระเจ้า ในที่สุด เราจะพบว่าวิธีที่เราคิดนั้น จะมีพลังอย่างยิ่งใหญ่ และจะมีอิทธิพลต่อการกระทำของเราในวันข้างหน้า จำเป็นที่เราจะต้องฝึกวิธีคิดแบบพระคัมภีร์และคิดแบบพระเจ้านะครับ เมื่อเราฝึกวันละเล็กวันละน้อยค่านิยมมุมมองความคิดของเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นเหมือนกับ พระเยซูเปลี่ยนไปเหมือนกับ พระคริสต์ 100% ในที่สุดนะครับ และนี่คือสาระสำคัญทั้งหมด ของวันที่ 23 ซึ่ง เราสามารถจะเติบโตขึ้นได้โดยผ่านกระบวนการ คิดแบบพระวจนะพระเจ้าและก็สาระต่างๆที่ เราได้ยินได้ฟังวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก หากเราเองนั้น ฟังด้วยความ พินิจพิจารณาฟังด้วยความตั้งใจ นะครับพี่น้องที่รักครับหากพี่น้องฟังคลิปนี้ได้ข้อคิด ได้กำลังใจ อย่าลืมที่จะแบ่งปันคลิปนี้ให้กับพี่น้องของเราเพื่อนๆของเรา บุคคลที่เรารักนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเมื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะมี การแจ้งเตือนไปที่ สมาร์ทโฟนหรือว่า คอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่พี่น้องที่รักครับพบกันใหม่ในคลิป ถัดไปขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนะครับสวัสดีครับ